สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผมบรรยากาศตลาดค้าพริกสดตลาดไทที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลก พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศสดๆยามเช้าที่ตลาดสดตลาดไทนะครับผมตลาดค้าผักสด อาคารตลาดค้าผักสดครับผมนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนะครับ ร้านดวงใจสมปองนะครับ หรือสมปองดวงใจเบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ จำหน่ายพริกสดทุกชนิดทั้งปลีกและส่งนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ FC ท่านใดต้องการพริกสดสดพริกใหม่ๆพริกหนูสวนนะครับผมสดดำสดแดง พริกหยวกพริกยำสดดำสดแดงนะครับแดงฮอตเขียวฮอต จินดาเขียวจินดาแดงหนูสวนนะครับผมนะครับก็ขอเชิญได้ที่ร้าน ดวงใจสมปองนะครับผมนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงครับผมนะครับ ตลาดไทไม่เคยหลับ บรรยากาศคึกคักครับผมนะครับ วันนี้พบกันเช้าวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผมนะครับปลายฝนต้นหนาวนะครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมบรรยากาศ ตลาดค้าพริกสดที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการพริกสดๆพริกใหม่ๆสดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับผมนะครับ จินดาเขียวจินดาแดงนะครับผม แดงฮอต เขียวฮอตนะครับผมซุปเปอร์ฮอต ก็จะเป็นหนูสวนนะครับผมครับ นี่ครับผมอันนี้หนูสวนนะครับผมครับ มะเขือพวงสวยๆนะครับผม60 บาทนี่ หนูสวน50 บาทหนูสวน150 บาทอันนี้เป็นสดดำนะครับผมอันนี้พริกเหลืองครับผมนะครับ สดดำสดแดงพริกหยวกพริกยำสดดำสดแดง อันนี้สดแดงครับผมหรือว่าชี้ฟ้าแดง พริกยำครับผม25 บาท สวยสดงดงามนะครับผม พริกป๊อปพริกกะเหรี่ยง25 บาทนี่ครับผมพริกป๊อป หนูสวนนะครับผม อันนี้พริกหยวกนะครับผมพริกหยวกพริกยำพริกหนุ่มนะครับผม สดดำสดแดง50 บาทครับผมนะครับมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการพริกสดๆพริกใหม่ๆสดจากไร่ใหม่จากสวนจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมนะครับ ร้าน เฮียตีพริกสดตลาดไทนะครับผมจำหน่ายพริกสดทุกชนิดและมะเขือพวงนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเขียวฮอตนะครับผมหรือว่าจินดาเขียว กิโลกรัมละ40 บาทครึ่งโล20 บาทจ้านะครับผมถูกกว่านี้มีไหมครับนะครับผมนะครับ อันนี้ แดงเขียวรวมนะครับแดงฮอตเขียวฮอตรวม นี่ครับผม super hot นี่ครับผม3 โล 100นะครับ โลละ35 บาท3 โล 100จ้านะครับผมนะครับ แดงปัดเลยนะครับผมนะครับนี่ แดงฮอตแดง super hot นะครับผมจินดาเขียวจินดาแดง อันนี้เขียวเด็ดครับผมนะ55 บาทอันนี้แดงเด็ดครับผม55 บาทเช่นกัน จะเอาไปปรุงอาหารจะไปตำส้มตำนะครับผมไปตำน้ำพริกนะครับผมนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและเปิดให้บริการ24 ชั่วโมงครับผมนะครับตลาดไทไม่เคยหลับนี่ครับผม บริหารงานโดยเฮียตีตลาดไทนะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมครับมีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผมนะถูกอกถูกใจ ร้านไหนก็ขอเชิญ สอบถามแม่ค้าพ่อค้าได้เลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าตลาดไทใจดีทุกคนครับผมนะครับ มาถึงร้านเจลพริกสดตลาดไทครับผมนะครับจำหน่ายพริกสดทุกชนิด สินค้าดีมีคุณภาพนะครับผม จากโรงงานคัดบรรจุได้มาตรฐานสดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคครับผมนะครับนี่ครับผมแก้ว พริกถูกจริงครับผมเซลล์นะครับผมนะครับโอ้ของแท้ครับผมนะครับนี่ครับ ยังมีกระเทียมด้วยนะครับผมนี่ครับผมกระเทียมเล็กกระเทียมไทย70 บาทกระเทียมปอก65 บาท กระเทียมจีนจับกีบ กระเทียมจีนแกะกีบเรียบร้อยนี่ปิงปองนะครับ60 บาท อันนี้ปิงปองครับผมนะครับ60 บาท หอมแขก35 บาทหอมใหญ่นะครับผมนะครับ หอมแดงครับผมนี่ครับผม100 เดียวครับ100 เดียว เยอะแยะมากมาย บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมนะครับนี่ครับผม30 บาท35 บาทนี่หนูสวนครับผมนะครับตำน้ำพริกกะปิอร่อยมากตำน้ำจิ้มก็ดีนะครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับต้องหนูสวนเลยนะครับสวนหอม เยอะแยะมากมาย30 40 45 บาทนะครับผมครับ จินดาเขียวจินดาแดงแดงฮอตเขียวฮอต super hot พริกหยวกพริกยำสดดำสดแดงพริกเหลืองนะครับผมครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ร้านเจลตลาดไทนะครับผมนะครับนี่ครับผม อันนี้เป็นสวนกลางครับผมนะครับนี่ครับผม ถุงละ300 บาทนี่สวนใหญ่ถุงละ200 บาท พริกเหลืองครับผมนะครับนี่ครับผม มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมนี่180 190พริกป่นก็มีนะครับพริกป่นข้าวคั่วพริกแห้งครับผม ครบวงจรนะครับผมร้านแก้วตลาดไท มีทีมงานน้องๆนี่ครับผมครับแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนใส่เสื้อทีมสีเขียวเจลตลาดไท ยาวยันนู่นเลยนะครับร้านเจลนู่น เจลตลาดไทนะครับผมนะครับ น้องสาวคนสวยนะครับผมบริหารงานเองนะครับผมนะครับ ใหญ่มากเยอะมากนะครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายหลากหลายร้านนี่ร้านแม่นวรัตน์ตลาดไทครับผมนะครับ จำหน่ายพริกสดตลาดไท ที่ใหญ่และเยอะที่สุดเช่นกันนะครับเก่าแก่ครับผมนะครับจากปากคลองตลาดมาตลาดไทนะครับ สำหรับแม่นวรัตน์ครับผมนะครับ บรรยากาศคึกคักครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
โอ้พริกใหม่มี3 ถุง เออเหลือ4 ถุงแม่ เหลือ4 ถุงฮัลโหล เขาบอกหาป้าต่อยยัง